ต้องบอกว่าวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวเหมือนฝันไหมเนี่ยเอาตื่นหรือยัง
เหมือนฝันเลยครับ
เหมือนฝันเหมือนฝันยังไงเอา
ไม่คิดว่าจะได้ครับไม่คิดว่าจะได้นับ
โอ้ เมื่อกี้มันหมัดหัดพระเจ้ายังไงเอา
หมัด
หมัดไอ
ซ้อมมาครับ
ยกห้านี่เราไป ต่อยนับใช่ไหมยกแรกเราไปโดนนับ ไปโดนยังไง
โดนขา
เตะโดนขา โดนนับแล้วคิดว่าจะกลับมาได้ไหมเอา
ไม่คิดว่าจะกลับได้
แล้วกลับมาได้ไงแล้วกลับมาได้ไง
ผมก็คิดว่าไม่น่ารอดเหมือนกัน
อะ แล้วกลับมาได้ไงเอา
ไม่คิดว่าจะรอดเหมือนกันครับ
โอ้โห
คิดว่าโดนซ้ำ
เหรอ มันยังไงมันถึงกลับมาได้เอา ฮะ ยังไง
ผมจะเป็นฮึดมาได้
ฮึดมาเพื่อใครเอา
เพื่อทุกคนครับเพื่อ
ทุกคนในค่ายนะโอ้โหเดี๋ยวดูดิฮะดูนี่ฮะเพื่อทุกคนนี่นะนี่ดูนี่นะเขาเพื่อทุกคนโอ้โห
กองเชียร์มาไกลครับ
มาจากไหนนี่มาไกล
สงขลาครับ
สงขลา โอ้โหมาจากสงขลา เราเป็นคนสงขลาเหรอ ได้อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
180,000
150,000
ดูแลครับ
เซอู180,000จากใครเอ้า
ชัยวัฒน์ครับ
หนึ่งใช้มาใครอีก
แล้วทีมงานครับ
โอ้โห
ผมมาเชียร์ด้วยครับ
สุดยอดเลยเอ้าจะขอบคุณใครบอกเร็ว
ขอบคุณน้าหนึ่งชัยวัฒน์แล้วก็
ใครอีก
ทีมงานครับทีมงาน
ขอบคุณทีมงานทุกๆคนครับที่อัดฉีดครับ
ของกันครับ
โอ
แล้วก็ข้อบคุณพี่ๆน้องๆในค่ายต่อเยี่ยมสวนนะครับที่สนับสนุน
อายุเท่าไหร่ครับ
19ครับ
จังหวัดไหน
สงขลาครับ
สงขลาเหรอเอ้าพูดใต้ได้ไหมเนี่ย
ก็ฝากพี่น้องเจ้าสงขลาติดตามต่อไปครับไม่ดีว่านี่ครับ
ไหนหัวหน้าค่ายคนไหนอ่ะหัวหน้าค่ายเอ้ามาเทรนเนอร์มา ไหนมีไหมมาใครมาไหมโอ้โหนี่ฮะไหนมาจากสงขลามีใครบ้างเอา ไหนฮะมาจากสงขลา โอ้โหมาหมดเลยเหรอ ไหนใครเป็นแม่ใครเป็นแม่ไหนแม่คนไหนเดี๋ยวนี่แม่เหรอแม่เป็นไงบ้างอ่ะ
ดีใจที่ลูกชนะ
โอ้โหแม่คิดว่าลูกกลับมาได้ไหมเนี่ย นี่คือพ่อโอ้ยพ่อแทบร้องไห้เลยเอาแม่เป็นไงบ้างเนี่ย
ค่ะ ดีใจที่เขาทำได้
โอ้ดีใจโอ้โหคุณแม่แทบจะสะอื้นเลยนะเอาคุณพ่อเอาคุณพ่อเอาเป็นไงบ้างคุณพ่อ คิดว่าลูกจะกลับมาได้ไหมเนี่ยเอามาจากบทยกห้าแล้วนี่
อึ้งอยู่หรือเปล่า
ฮะ
แต่ว่าใจเขาโตตอนนี้โต
ใจเขาสู้นะคุณแม่ฝากแฟนมวยติดตามลูกชายหน่อยเอา บอกกันเลยคุณแม่
ขอช่วยเชียร์หยกพยัคฆ์
ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับเอาชื่ออะไรนะ
หยกพยัคฆ์ ต.แย้มสวนครับ
หยกพยัคฆ์นะหยกพยัคฆ์นะยินดีด้วยยินดีด้วยครับนี่ฮะคุณแม่คุณพ่อเอายินดี